อ้าววันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาอยู่กับบ้านลมไทยทองนะครับ
ขวัญใจลูกอ่างทองหรือว่าในนามบ้านลม
วันนี้เราเล่นกันที่
<laughs> วันนี้อยู่ที่ใจกลางเมืองโคราชนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
ครับ งานอะไรครับ งานฉลองไฟเขียวไฟแดง
ใช่ <laughs> งานประจำปีฉลองงานประจำปีนะคะ ของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อยู่กลางไฟแดงเลย
ใช่
อ่าวันนี้เป็นลูกชู้ฉบับรวบรัด
ใช่ค่ะ แบบว่ารวบรัดนะคะ ด้วยความที่เราเล่นกลางใจกลางเมืองเนาะ
อ่าอยู่กลางเมือง
เสียงเป็นสิ่งที่สำคัญขอได้แค่หกทุ่มหกทุ่มปุ๊บเราต้องเลิกปั๊บ
วันนี้เราเล่นลูกชู้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าได้เห็นอะไรใหม่ๆเนาะได้เห็นนางเอกใหม่ๆได้เห็นน้องวันนาด้วย
ค่ะใช่
ได้ดีมากเลยเดี๋ยวทีม
เรื่อย
นะครับ อ่า วันนี้ก็ สนุกครับวันนี้ฝนก็ตกเนาะหลายรอบ
เสียดายเนาะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดไง
แต่คนก็ยังให้กำลังใจกันอยู่
อืม
พักเลย
ดีใจค่ะ
ช่วงนี้ขวัญใจเองก็มีงานเยอะเดินทางบ่อยๆ เป็นยังไงบ้าง
ใช่ โอ้ยเล่นลิเกไม่เหนื่อยเท่ากับการที่เรานั่งรถเนาะ นั่งรถนี่เหนื่อยจริงนะคะ
ไกล
เมื่อยด้วยแบบปวดหลัง แต่ว่าก็ต้องอดทนนะสู้แหละ
เข้าใจเลยเนาะเพราะว่าผมเองขับรถมาจากที่นี่จากไปเลี้ยวมานี่ก็สามชั่วโมงขวัญใจจากที่นี่ไปกรุงเทพก็
ใช่พี่โอ
สามสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
เนาะตรงนี้ก็ทั้งลิเกทั้งร้องเพลง
ตลอดตลอด ใช่รับหมด <laughs>
รับหมด แล้วนอกจากร้องเพลงลิเกแล้วมีเทศมหาชาติด้วย
ใช่ ฝากงานเทศมหาชาตินะคะ วันที่สี่นี้
โอ้โห
เทศมหาชาติติดตามกันได้ เดี๋ยวขวัญลงให้
มีใครบ้างที่ที่เทศกันหนู
ก็จะมีสายัน มีน้องอาย มีขวัญ แล้วก็มีนชาค่ะ
อ๋อเป็น
นอกนั้นก็จะเป็นพระ
อ๋อจะเป็นตัวอะไรนะมัตตี
อ่า กันหาชาลี มัสซี
ทุกวันมีขโมยคนคนดี
ชูชก
มีน้องมาขโมยดี
<laughs>
นะมีกันหาชาลีชูชก
ใช่ กันหาชาลี มัสซี พระนางมัสซี
นะแห่นี่เป็นอะไร
ชูโชค่ะ
ยกแห่ <laughs> เออนี่ก็เป็นความสามารถอีกความสามารถหนึ่งของน้องที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะ
สนุกสนุกกันไป ใช่ใช่นานๆที
การไลฟ์
เป็นพระนางมัสซีก็จะเงียบๆหน่อย
เงียบหน่อยเรียบร้อยมันฝืนไหมมันฝืนไหมมันฝืนตัวเราไหม
เออ ไม่หรอก เราเป็นคนเรียบร้อยจะตาย
คือคนจริงๆขวัญก็เป็นคนเรียบร้อยนะ
<laughs> เรียบร้อยมากเหรอ
แต่เวลาบนเวทีเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งแต่ด้านล่างเวทีเขาเรียบร้อยก็พูดน้อยก็เก็บเซฟแรงมาก
<laughs> เออ เออก็แปลกแปลกอยู่
เออพอขึ้นเวทีก็เป็นอีกอีกลุคหนึ่ง
ใช่ใช่
เนี่ยหนุ่มๆต้องมาคอยดูเวลาน้องขวัญเขาเรียบร้อยบ้างนะทุกคน
<laughs>
ไปเห็นแต่เวลาเขาเล่นเป็นนางโกงแล้วจะไปติดภาพนั้นไม่ได้นะ
เออกลัวใช่ไหมกลัว
ก็จะกลัวนะจริงๆเขาเรียบร้อยมากเลยนะ
เรียบร้อยได้นะคะ เรียบร้อยได้
อ่า เรียบร้อย แม่บอกว่าไฟเขียวเลยช่วงนี้
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้แม่ก็เรียกแม่พูดน้อยนะถ้าไปถามยายนางยายนางอำแหลกเลยนะ
โอ้สามสิบแล้วยังจะไม่จะไฟแดงอีกก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs>
เออถ้าไปเจอยายนางแบบยายนางก็คือแม่ของน้องนุ่นนะคืออำแหลกเลยนะ
ใช่ค่ะมนาก็ฮาพูดตลก
อ่า พอเสร็จงานนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนล่าสุดเลยพรุ่งนี้ที่วัด
พรุ่งนี้ที่แถวหนองสวงค่ะวัดหนองสวงเนาะคณะสอนรักเพชรวิเชียรฝากไปเป็นกำลังใจให้คณะนุ่นด้วยนะคะ
เนาะ อ่าเราไปเชียร์ของนุ่น ครับแล้วก็วันที่สอง
วันที่สองน่าจะแถวกุจิกคณะสอนรักเพชรวิเชียรเหมือนกัน
อ่า คือสู่เหย้าเลย
ใช่ ตามมาเป็นกำลังใจกันนะ เป็นบ้านเกิดเนาะบ้านเกิดของของลุงออด
อ่าลูกออด
ของพ่อนุ่น
ตอน
ใช่ค่ะ
ไม่มีลิเกมาหลายปีแล้ว
อืม ไม่มีลิเกมาหลายปีแล้วก็เนาะวันที่สองนี้เจอกันนะคะ ที่แถวกุจิก
อ่ากุจิแล้วก็วันที่สามที่กรุงเทพก็มาลุ้นกัน
ค่ะ วันที่สามที่กรุงเทพเนาะเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนึง
อ่าแล้ววันที่สี่เทศมหาชาติ
วันที่สี่ก็เทศมหาชาติค่ะ ที่ไหนเดี๋ยวขวัญบอก เพราะว่าขวัญลืม
เดี๋ยวลงโปรแกรมมาให้ครับเดี๋ยว insert ให้
<laughs> ได้ได้
เพราะว่าตอนนี้งานเยอะแล้วลืมจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยแค่หาเวลานอนก็นะ
เดือนนี้สิบเฉพาะของที่บ้านก็สิบเอ็ดสองงานนะ
จำไม่ได้ ค่ะประมาณนั้น
ใช่ไหมแล้วก็โปรแกรมรับเชิญอีกเต็มเดือนเลย
ใช่
โอเคปีหน้าก็ได้เห็นขวัญจะถอยรถป้ายแดงแล้ว
โอ้โห สาธุ
วันวันนักขับเอาผ่านแล้ว
เอาเป็นบ้านได้ไหมอะ
<laughs>
<laughs> รถยังทนอดทนไปได้
เดี๋ยวพี่โย เดี๋ยวพี่โยจะมารับสมัครเป็นคนขับแข่งกับพี่เลยนะคนที่ขับ
ได้เลยพี่แก่
พี่แก่
<laughs>
ใครที่ดูพี่แก่เล่นเป็นในนี่นะไอ้นะ
ชายเล็กชายเล็ก
ไอ้กำนันแนบ
กำนันแนบ
กำนันแนบนะพี่แก่เล่นเป็นกำนันแนบพอใครมาดูพี่แก่เล่นกำนันแนบแล้วคุณจะสลัดภาพเดิมคนขับรถไปเลยนะ
วันนี้กำนันแนบ ฮ่าฮ่า
<laughs> แกหามาก
หน้าเขาเป็นเอกลักษณ์
โอเคสุดท้ายฝากถึง เอฟ ซี ที่ติดตามหน่อยวันนี้มาให้กำลังใจหน้าเวทีเยอะเลย
ฝากถึงนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะมาทางด้านหน้าเวที หรือว่าจะเป็นในด้อมนะคะ บ้านลม แล้วก็พี่ๆจากตตพี่ๆจากบ้านฟ้านะ ทุกๆคนนะ ขอบคุณทุกแรง support เนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน
แล้วก็พรุ่งนี้ติดตามน้องขวัญจะไปอยู่กับที่นู่นครับ
ใช่ ไปเป็นกำลังใจกันนะ ไปกันเยอะๆนะคะขอบคุณครับ
โอเค